สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเลาะชมไม้ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ วันนี้พามาชมต้นมะกอกป่านะต้นนี้มีตำนานมีสตอรี่นะเพราะว่าน้าเล็กเป็นคนปลูกเอง นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าน้าเล็กปลูกยังไง นี่ฮะ คือต้นมะกอกป่านะน้าเล็กก็ได้กิ่งมาจากจังหวัดสุรินทร์นะตอนนั้นน้าเล็ก ไม่เคยเห็นต้นมะกอกป่าที่นี่นะ น้าเล็กก็เลยเอา ต้นมะกอกป่าจากที่บ้านนะ จังหวัดสุรินทร์นะตัดเป็นกิ่งเอามาชำนะแล้วก็เอามาปลูก นะ เมื่อแปดปีที่แล้วนะดูฮะแปดปีที่แล้ว ต้นแค่นี้เองนะ เนี่ยไปดูว่าลำที่น้าเล็กเอามาชำเนี่ยแค่ไหน เนี่ย ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักหนึ่งนิ้วนะ ตัดมาชำนะ แล้วก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้ มันก็แตกหน่อแตกกิ่งแตกอะไรขึ้นมาเรื่อยๆนะ จน แม่บ้านที่นี่ก็เด็ดกินอยู่เรื่อยๆนะนี่ฮะ ที่เขาเด็ดกินเนี่ย ยิ่งเด็ดมันก็จะยิ่งแบบว่า แตกกิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ย น้าเล็กไม่รู้ว่าเราปลูกแบบนี้มันจะได้เห็นผลหรือเปล่านะได้กินลูกมะกอกหรือเปล่าแต่ว่าที่ได้แน่ๆก็คือสามารถที่จะ กินยอดได้นะ เนี่ยเวลาแม่บ้านเขามาทำความสะอาดมาตัดแต่งกิ่งไม้เนี่ย เขาก็จะเอา ยอดมะกอกนี่แหละ ไปจิ้มลาบจิ้ม ป่นนะจิ้มน้ำพริกกินกับส้มตำได้นะ นี่แหละความสุขของน้าเล็กได้ทำแบบนี้มันก็มีความสุขนะ เห็นเขาเอา ไปใช้ประโยชน์นะ แต่หลังจากที่น้าเล็กเดินสำรวจในป่าของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ โอ้โหมีต้นมะกอกป่าเยอะแยะเลยนะ ก็ เลยอย่างน้อยก็ได้เป็นกรณีศึกษาในกรณีที่เรา ปลูกโดยการ ปักชำนะคือชำกิ่งว่างั้นเถอะ เนี่ยผ่านไปแปดปีต้นก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะ ก็จะสูงประมาณสัก สี่ห้า เมตรประมาณนั้นนะ ก็สามารถที่จะเด็ดกินยอดได้นะนี่ฮะ เพราะฉะนั้นใครที่ อยากจะปลูกมะกอกป่าไว้กินยอดนะ ไว้กิน จิ้ม ลาบจิ้มก้อยนะสามารถทำได้ก็คือตัดกิ่งนะ ประมาณสัก หนึ่งนิ้วเนี่ยแหละเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งนิ้วเอาไป ปลูกไปชำได้นะก็สามารถที่จะ ได้ต้นแบบนี้เลยนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ